ดอกพักกระจรนั่นพ่อบักหลายหนึง เมื่อนี้เก็บให้ในดอกมันบาน
เอา
ไม่ให้ใคร
เอาไปทิ้ง ครับเดี๋ยวนี้ นะครับวันนี้จะมา จับผู้ร้ายให้ดูนะครับทำลายข้าวของ เสียหาย น่าจะอยู่ในกล่อง นี่แหละ กล่องที่ เก็บของนี่แหละ มันทำเอา กล่อง ที่ เก็บ ของเก็บ ถ้วยชามไว้ในนี้ทำเอา เสียหาย ดูดูดู อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวต้อง จัดให้ ได้ยินเสียงร้องอยู่ สักครู่หนึ่ง
ก็จะถ่ายคลิป
แน่ อ่ะเสือ
ลูกมันบอก
ลูก ไม่อีกอะเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ถุงมือถุงอะไรขาดหมดเลยนะนี่ มันเข้ามาได้ยังไงนี่ แปลกใจ ว่าทำไมมันถึงเข้าได้
มันกัดมั้ง มันกัดกัดกัดมั้ง
ถังข้างล่างมันกัดขึ้นมาเลยนะ
ถ้าเจอแม่มันเอาไปเอาไป ทิ้งเลยนะพ่อ
นี่ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่สองสามตัวนะ ทำไมมีแค่นี้ โอ้นี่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  นี่ นี่ อ่ะ
เอาตกตก
เก็บจับ
พ่อ พ่อพ่อไปแล้ว
ไหนล่ะ
มันเป็นไปตรงตะกร้า
โอ้ยเนาะ เกินไปจริงๆเนาะ ทำไมไม่จับ
จับไม่ทัน
เนี่ย อ่ะ แน่ตัวแค่นี้
ไม่
พ่อไปแป๊บเดียวก็มาเมื่อวาน
สร้างความเสียหายให้ ให้ของได้เยอะแยะนะครับตัวเล็กนิดเดียว อีหนูนี่ เอาไปกินดีไหมนี่กินก็ไม่ได้
สองหมื่นหก
ตัวมันเล็ก
เยวันนั้นยายทองกิน
ดูท่าทางเขาสิ
เอามันก็บอกว่าความเป็นของ
สามตัว
ฮะ
วันนั้นยายทองกินหนูสามตัว
อ้อน เอออีออน
มันตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้เก่า
อันนี้มันตัวเล็ก
ตัวนี้เก่าโอนนี่ตัวนี้
อืม
ปล่อยมันอยู่มันสี่แล้วมันก็ลดเองมองหันนี่สามหมื่นสี่มันลดเหลือหมื่นเก้า อันนี้มันเหลือสองหมื่นหกนี่
ดูสิ ทำยังไงได้เนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ย กินก็ไม่ได้
ดอกพักกระจรนั่นพ่อบักหลายหนึ่ง เมื่อนั้นเก็บไปที่ดอกบานๆ
อ่ะ
ไม่ให้ใคร
เอาไปทิ้ง